โอเค ทุกคนครับ ครั้งนี้หลังจากการโหวตจาก Owner Head Office ทุกฝ่าย เราตัดสินใจแล้วรูปที่ชนะอันดับหนึ่งและได้ สองพัน บาท เป็นรูปนี้ Work hard party harder คือคอนเซ็ปต์ของเขา อันนี้แหละที่รู้สึกค่อนข้างแบบ relax ค่อนข้างชิลแล้วก็สีก็ดูดีด้วย แล้วก็ค่อนข้างแบบตรงกับ แบบคอนเซ็ปต์และ feel ที่เราอยากได้ so นะเราตัดสินใจว่าเป็นรูปนี้เลย work hard party harder ได้อันดับหนึ่งตบมือให้อัจฉริยะ